ทัศ ขอบคุณนะที่มาชกให้อ่ะ
พูดแล้วนะว่าจะทำรายงานให้
เออรู้แล้วน่ะ ต่อยให้จบก่อนเถอะ
เฮ้ยตะวัน เออเชี่ยอะไรเนี่ย
ก็แกเชียร์ไง
วันนี้ถ้าแกโดนน็อกนะกลับบ้านไปแกโดนฉันน็อกซ้ำแน่
แค่แกมาเชียร์เนี่ย ก็ไม่อยากแพ้แล้ว
จะน็อกยกนี้นี่แหละกินยาแก้แพ้มาง่วงชิบหาย ไม่น็อกยกนี้ก็จะน็อกเองนี่แหละ
ฮะ
อ๋อ
สู้ๆทัศอย่าให้เขาน็อกเราน็อกเขาเลย
เร็วเร็วเร็วโอ้โหมึงอะลงมาช้าจังวะ
ตะวัน เฮ้ยตะวัน ตะวัน
ไอ้ก็ชนเหรอ
โอ้ยอย่าบื้อ โรงเรียนจ่ายให้ก็นอนไปเถอะ
เราชนะใช่ปะ
ชนะแบบโง่ๆดิเปิดโอกาสให้เขายำเพื่อที่ตัวเองจะปล่อยหมัดน็อกเนี่ยนะไม่ตายก็บุญแล้วรู้เปล่า
อย่างน้อยก็ชนะปะ
ปลดล็อก skill ความกลัวของเราเลย นอกจากไม้เรียวแม่เราก็รู้แล้วว่าเรากลัวอะไรมากที่สุด
กลัวแพ้เหรอ
กลัวแกเป็นอะไรไปไง
ความเกลียดในใจพลอย มันเบาลงบ้างปะ
เราไม่เกลียดแกแล้ว ขอโทษนะ เจ็บไหมเนี่ย
พงตะวัน เป็นไงบ้างอะ พอดีครูให้เรามาหา แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราช่วยติวหนังสือสอบให้นายเอง ใกล้สอบแล้วนี่
ขอบใจนะ
ส่วนเรามาช่วยเมฆติวให้เราแล้วเผื่อเราติวให้แกต่อ
พลอยสวยเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ แล้วนี่จะตามมาทำไม
ใครบอกว่าเราตามเมฆมา เราตามไปแสบมาต่างหาก
พงตะวัน พอดีมีเพื่อนอยากมาเยี่ยมอะ
ใครอ่ะ
เฮ้ย ครูบอกว่าไม่ให้มีมวยนอกเวทีไง
โอ้ยประสาท เมฆบอกแล้วว่ามีเพื่อนมาเยี่ยม สบายใจได้นะไอ้ทัพเนี่ยเพื่อนกูตั้งแต่ประถม นอกจากเราอะอย่างอื่นดีหมด
ไม่ได้มาหาเรื่อง มาชื่นชม มึงแม่งเจ๋งว่ะ มึงอยู่กลุ่มเดียวกูปะ
มาทีหลังอะเนื้อหอมแซงกูละ แต่เห็นว่าต่อยเก่ง ยอมวะ